เฮ้ยสองหนอน อย่าลืมนะว่าครูเขาจะมาเยี่ยมบ้านอะ
ก็มาเยี่ยมบ้านไม่ได้มาเยี่ยมคนอ่ะเก
ไหนแน่ตลกแต่เช้า
ช้าไปต่อยผมเพิ่งดู The Matrix
สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคน
ว้ายตายแล้ว ฮะคุณส้มจีนหนีหนูจะหนี
หนีใคร
หนีครูนั่นแหละ
วันอย่างฉุยเลยนะเพราะร้อนมากร้อยองศาเซลเซียส
โอ้ยขายของไม่รู้จักเช็คสต็อกว่าอะไรขาดไม่ขาดทิชชู่ไม่มีจะใช้แล้วเนี่ย
ครับบอสผอม
เนี่ยผมก็ดูรายการอยู่ว่าอะไรมันขาดมันหาย เออเขารู้จักทำมาหากินดีนะแม่พ่อหนุ่มคนนี้เขารูปหล่อจริงเลยนะคนที่ชื่อว่าชายกายอ่ะทำไปจะอ้วนจะบอล
ฮะผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย
จ๊ะเอ๋เจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ที่ร้านขายข้าวหมูกรอบนะคะน้ำจิ้มแจ่วค่ะ
รับประกันความอร่อยโดย
เจ๊แก้วการันตี ยังไม่หมดแค่นั้นเจ้าอ้วนใส่ไป
ก็จะมีไข่เป็ดยำมะตูมกับชาดำเย็นดั้งเดิม
ถ้าหิวกันแล้วรอดูไปก่อนนะจ๊ะ
เช้านี้ต้องติดตามการเคลื่อนไหวของโลกใช่ไหมโล เออเออใช่ใช่ใช่วันนี้จะมีอะไรขึ้นราคาอีกไหมเนี่ย
คือเราจะต้องซื้อไหม
เออก็ต้องซื้อแหละ
เออจะบ่นทำไม
ตัวเนี้ยมาเข้มจริงๆเลย
เอ้ยสองหนอนอย่าลืมนะว่าครูเขาจะมาเยี่ยมบ้านอะ
ก็มาเยี่ยมบ้านไม่ได้มาเยี่ยมคนอ่ะเก
ไหนแน่ตลกแต่เช้า
ช้าไปต่อยผมเพิ่งดู The Matrix โอ้คุณมาตรงๆแบบนี้เลยเหรอผมก็หลบไม่ทันนะเด็ก
ครูเขาจะมาเดี๋ยวโดนหักคะแนนนะ เป็นหวัดเหรอหรือว่าฉุนความสวยของข้า
โอ้ยไล่เองแหละ อย่างนี้ต้องตัดความสวยของมัน อุ้ยมองเลงมองเลงบุลลี่บุลลี่คุกกี้คุกกี้
เอ็งอยากกินก็ไปซื้อเด็
ไม่มีตังค์
อย่าลืมนะเว้ยสองนอนครูเขาจะมาตรวจบ้านดูความสะอาดสิบคะแนนเลยนะ
รู้แล้วรู้แล้วไปบอกนางเป็ดไปไปไป จะห่วงทำไมความสะอาด
ว่าไปเลย
ยำโลมันไม่มีอยู่แล้วค่ะ
นี่ก็พูดตรงไป
นี่ริ้วล้อไม่มีที่นอนเหรอ
มีแต่อยากนอนตรงนี้มีลายอะ
ผ้าปูที่นอนอะทำไมไม่เอามาใส่
โอ้ยถามเซาถามซีคนฟังก็เบื่อเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วตุ๊กตาไปวางข้างหน้าทำไมอะ
เป็นพนักงานต้อนรับไงเพื่อนเวลามีคนเดินเข้ามาจะได้รู้สึกอบอุ่น
โอ้ยอยากจะบ้า
ไม่ต้องบ้าหรอกเพราะอยู่กับฉันบ้ากว่า
เฮ้ยเดี๋ยวครูก็จะมาเยี่ยมบ้านนะ ใครมาวางตรงนี้เนี่ย
ริ้วล้อไง
วางไว้ไหมอ่ะ
มันบอกว่าเป็นพนักงานต้อนรับ
เข้าใจบักกี้ทุกคนต้องได้รับการต้อนรับ
แวะมาบอกนะครูก็จะมาเยี่ยมบ้านตรวจความสะอาดความเรียบร้อยสิบคะแนน
โอ้ยยังไงฉันก็ผ่านกี้ตอนเข้ามามีพนักงานต้อนรับ
ไม่ต้องห่วงความสะอาดหรอกพี่นิดอะมาก่อน
เองอะอาบน้ำหรือยัง
ยัง ไม่ต้องอาบหรอกเปลือง
ริ้วล้ออะแปรงฟันหรือยัง
แปรงแล้วจะแปรงทำไมอีก
กลิ่นลืมเลย
เชิญเชิญเข้ามาก่อน ไม่ต้องเกรงใจกันพูดเป็นบ้านตัวเองก็ได้นั่งหน้าห้องน้ำน่ะ กี้ชายมาเหรอ
ไม่รู้
นั่งหน้าห้องน้ำไปก่อนนะตรงนี้ที่มันเต็มอ่ะ
ดูดิกี้ขโมยขโจรเปล่า
ลูกลีลูกหล่นขยุกขยิกเป็นอะไรนักหนาอยู่นิ่งๆดี
สงสัยตาฝาด ขอเบิ่งชัดๆอีกจักหน่อย ริวล้อนั่งดีๆหน่อย
บ้านผมบ้านผมจะนั่งยังไงก็ได้
เฮ้ยบ้านฉัน
ริวล้อ
โอ้ยรำคาญ
รำคาญแล้วก็บอกกันเด้อ
อืมปุกกี้ ไม่ต้องพูดอะไรนะรู้ป่ะ สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคน
ว้ายตายแล้ว ฮะคุณส้มจีนหนีหนูจะหนี
หนีใคร
หนีครูนั่นแหละ
หนีไปทำอะไรหยุด พวกเธอสามคนไม่มีระเบียบวินัยต้องหักคะแนนให้หมด
อ้าว
มาให้คะแนนกัน
ความสะอาดเหรอ ไม่ได้เลยศูนย์ความเรียบร้อยก็ไม่มีศูนย์ การต้อนรับแขกยิ่งแล้วใหญ่ศูนย์ไปเลยจบ
โอ้โหสามศูนย์เลยเหรอคะ
ใช่
ถ้าเป็นสกอร์ฟุตบอลนี่ถือว่ายิงขาดค่ะ
โอ้โหยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอ
เอ็งนี่ไม่สำนึกเลยนะ
เสร็จภารกิจห้องนี้แล้วเดี๋ยวจะไปตรวจห้องอื่นต่ออืมเนี่ยข้างล่างเขาฝากมาให้ใส่ให้เรียบร้อยด้วย
ขอบคุณค่ะ
พวกเธอนะไม่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยเลย
แล้วหนูเกี่ยวอะไรอะคะ
เธอไม่เตือนเพื่อน
โอ๊ย
จะเศร้าทำไมล่ะปุกกี้โดนหักพร้อมกัน
โอ้โห มีความเป็นระเบียบเรียบลื่น
เรียบร้อยค่ะ
จ้า ให้คะแนนเลยดีกว่า งั้นเดี๋ยวครูพาไปเลี้ยงข้าวร้านไหนดี
ร้านอ้วนค่ะเพื่อนกันต้องอุดหนุนกัน วันนี้พูดจาดีผิดปกตินะโล เอ็งจะพูดเพื่ออะไรให้โดนหักคะแนนเหรอ
ป่ะเดี๋ยวครูเลี้ยงเอง
ขอบคุณค่ะ
อืมมารยาทงามไปเลย
เจ้าอ้วนเวลาตักน้ำแข็งอะน้ำไม่ต้องเทเต็มนะเดี๋ยวมันหกถูกไหมครับ
ครับ
อ่ะพวกเธอจะกินอะไรสั่งเลยนะเดี๋ยวครูจ่ายเอง
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณย่าสวัสดีจ้าเด็กชายติน
สวัสดีครับครูส้มจี๊บ
สวัสดีค่ะคุณย่า
สวัสดีค่ะ
สั่งเลยนะ
ค่ะ
แล้วครูเขามาทำอะไรอ่ะ
ก็มาตรวจบ้านไง
เออลืมเลย
วันนี้กินอะไรดีหนูโลหนูลี่
เอ่อเอาข้าวหมูกรอบสองจานค่ะ
อ่ะวันนี้ไม่กวนเหรอคะ
ไม่กวนค่ะ
ครูมามันก็ต้องฟอร์มเป็นคนดีหน่อยค่ะ
ถึงว่าธรรมดาแล้วมามันต้องกวนๆเนี่ย
แหมคุณย่าก็พูดชัดเจนเกินไปนะคะ
น้ำด้วยเปล่า
เออเอาน้ำมาสองแก้วด้วย
โอเคโอเค
เป็นอันว่าเสร็จแล้วหนึ่งจาน เสร็จแล้วจานที่สองร้านเรามีน้ำซุปให้ด้วย
ไวหน่อยดีอ้วนโหหิวยังหนัก
ได้ละเพิ่น
โอ้โห บิ๊กหมูกรอบ
หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าบอบหมูกิ๊ก โอ้โห เอ็งเล่นคำผวนเลยเหรอ น้ำซุปด้วยเจ้าหนุน
ครับผม
ชาดำเย็นชื่นใจ ร้านเราทำเองมันจะเข้มข้น
ชาลำเยงอ่ะชาลำเยง
ตัวนี้ก็เล่งจังเลย
สักปื๊ดหนึ่ง
โอ้ยอยากกินชาเขียว
เขาขายชาดำ
เออรู้แล้ว
น้ำจิ้มตักราดลงไป เห็นไหมแล้วก็กิน
เอากินก็กินดิ
อือหือ ฟังเสียงดิโลกึบกึบ
แต่บางๆพอได้ไร พอสแววแขวเข้าไปมันก็จะกลึบ มาลี่กินต่อดิมันกำลังกรอบ
เออจริงจริงจริงต่อไปตามด้วยไข่ยางมะตอย
โอ้ยยางมะตูมสิยางมะตอยเขาเอาไว้ราดถนน
แดงซะขนาดนี้ต้องเป็นไข่เป็ดแน่นอน
เอ็งสมกับเป็นนักชิมนะลี่
เออใครๆก็ว่าอย่างนั้นอะ ยำโลทำไมมาอยู่ในนี้อะ
บุลลี่บุลลี่ไม่ต้องพูดได้ไหมปะโถพูดแล้วมันต้องกรอบ
ไปไหนมาเจ้าผอม
เออผมไปช่วยราชการมานะ
ลำบากไหม
เออไม่รู้หลายลูกน้องผมเยอะนะ
ถามว่าลำบากไหม
ไม่ลำบากลูกน้องผมเยอะนะขนาดน้ำท่วมยังไม่เปียกเลย
ทำไมถึงไม่เปียกอ่ะ
นั่งอยู่บนเรือ
เอ้าทำไมไม่ลงไปข้างล่างอ่ะ
ผมกลัวเปียกโอ้กลัวเปียกไปเหมือนกันนะ
เดี๋ยวมื้อนี้ใครจ่าย
ก็ครูส้มจีจ่ายไงคิดว่าไม่มีตังค์เหรอฮะอ้วนพูดแล้วมันขึ้นเลยเลยต้องหยิบหมูกรอบมาจิ้มน้ำจิ้มอีกหน่อย
ตัวเนี้ยตลกบริโภค
แล้วก็เอาเข้าปากให้มันกรอบกรึบกรับ
เสียงดังฟังชัดไปถึงหน้าปากซอย
นี่ฉันขอถามสักคำเถอะน้ำท่วมอ่ะทำไมให้ฉันเลี้ยงปลาฮะ
อ้าวก็น้ำมันเยอะหรือว่าปลูกผักบุ้งก็ได้นะงานเลยนะ
คุณย่าค่ะสารเพ
โอ้ยแข็งแหลงมาเชียร์
เออเสียงดังทำไมไม่มีระเบียบวินัยเหรอไม่ฝึกบ้างนะระเบียบวินัยอ่ะ
คุณย่าสวัสดีค่ะ
โอ้ยอ่อนช้อยเชลูก ปุกกี้ดูไว้นะของสวยๆงามๆอ่ะการไหว้แบบไทยๆอ่ะ
ค่ะ
ถ้าจะเรียนก็ไปเรียนกันหนูนิดเขาสวยๆงามๆเนี่ยก็เปิดโรงเรียนได้เลย
ค่ะ
กราบขอบพระคุณคุณย่าอีกรอบนึงค่ะ
ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วไปช่วยงานเจ้าอ้วนก่อนเดี๋ยวโดนไล่ออก
อ่ะจะสั่งอะไรก็สั่งดิ
โอ้โหหมอบกู คุณย่าหมอบทำไมอะคะ
เอ้าก็เธอสั่งให้ฉันหมอบอ่ะ
หมอบกูก็คือหมูกรอบค่ะ
โอ้ย นี่หนูนิดพาเพื่อนน่ะไปเล่นกองดินตรงนู้นไป
ตรงนู้นก็ให้มันมาเล่นตรงนี้ละค่ะสงสารมันเถอะบ้านมันไม่มีของเล่นค่ะ
เออเออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ทีพูดใหญ่เลยนะดักกี้
หนูนิดย่าขายข้าวหมูกรอบนะน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็มีชาดำเย็นด้วยนะลูก
เออเอาสามจานค่ะคุณย่าโบนัสจ่าย
ข้าวตอนไหน
จะได้คะแนนจากคุณย่าไง
โอเค หนูจ่ายค่าน้ำค่ะปุกกี้จ่ายค่าข้าว ปุกกี้โดนคุณย่าด่าหรอก
ค่ะขอบคุณนะคะที่ให้เล่นหลอด
ป้าหนูนิดพาเพื่อนไปนั่งโต๊ะไป มีแต่เพื่อนอะไรบ้าๆบอๆก็ไม่รู้
เพื่อนหนูเป็นแบบนี้ละค่ะต้องพาไปบำบัด
ไปไปไปพาเพื่อนไปลูกไป
นี่พาเราไปหน่อย
แต่ละคน
มันยังไงสองน้อนฮะเห็นนั่งนานแล้ว
เอ่อกินไม่หมดแจกครึ่งหนึ่งได้อะ
แล้วเวลาไปร้านอาหารจ่ายครึ่งหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้
อ่ะชุดละสี่สิบรวมน้ำด้วยก็ห้าสิบสองชุดก็หนึ่งร้อย
เพื่อนกันอ่ะยี่สิบลดได้เปล่า ก็รู้ว่าไม่ได้ไง น้อนเองจ่ายไปดิกินด้วยกันน่ะ
ลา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 
โอ้โหตัวนี้รีบพิ้งอย่างไว คิดว่าไม่มีตังค์เหรอมีอยู่เว้ยแต่ช่วงนี้อาจจะจนๆไปหน่อย
Thank you
เออกินไม่หมดเดี๋ยวห่อไปส่งที่บ้านด้วยนะ
โอเคโอเคได้ได้ได้
ให้เยอะเกินแล้วเอากำไรมาจากไหนอ่ะ
ร้านติ่มต้องแน่นๆ
เสร็จแล้วจานหนึ่ง เสร็จแล้วจานที่สองโอเค จานที่สามเสร็จเรียบร้อยเหลือน้ำซุป น้ำซุปเจ๊แก้วต้องร้อนยี่สิบห้าชั่วโมงตลอดเปรียบเสมือนความสวยของแม่ค้ายี่สิบหกชั่วโมง
เชิญครับเชิญเชิญรับประทานอย่างสนุกสนาน
อร่อยอร่อย
วันอย่างฉุยเลยนะพอร้อนมากร้อยองศาเซลเซียส
มาลงมากินกำลังร้อนๆอยู่เลย
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า แล้วก็พบกับเป็ดตัวหนึ่งฉันสงสัยว่ามันทำไร
ฉันเลยตอบว่ากินหมูกรอบ
เฮ้ยเวลากินข้าวยังจะร้องเพลงอีกเหรอ
ของกำลังร้อนๆคุยเล่นคุยอะไรไปเรื่อย
ข้าหรือเอง
นัสเลยตอบว่าไม่เข้าใจ
โอเย
โอเคโอเคกินข้าว
เจะอ้วนส่งเสริมการขายหน่อย
ครับคุณย่า
ใส่เขาเต็มๆหน่อยสิ
ครับ
ย่าต้องเติมให้มันเต็มๆลูก
ครับหนูกลัวหก
วันหนึ่งนัดมวยหมูกรอบ
เป็ดไม่รู้ว่าเราโมยมัน
โอ้ยจานตัวเองก็มีให้ลืมให้ล่ำ ตัวเนี้ยส่งเสริมการขายเก่ง เออดี อืม ชาดำเย็นนี่นะ Amazing Thailand เลย ไม่รู้ว่าของประเทศไทยหรือเปล่า อืม แต่อร่อย
วันหนึ่งนั่นมวยหมูกรอบ
กี่ก็โมยของเป็ดเหมือนกัน
เฮ้ย ด่าแรงด่าแรงนี้ อย่างนี้ต้องกินชาน้ำเย็น
มันเข้ากันเหรอหนูนัด
อืม แต่ถ้าให้ดีต้องกินตอนห้าโมงเย็น
ทำไมอ่ะ
เพราะมันเย็นไง
อะไรของมันน่ะ อืม อินเสิร์ตเข้ามาตะกล้อง ฟังเสียงซาวหมูกรอบชัดๆนะ
ตากล้องจุ่มน้ำจิ้มเน้นๆนะของกี้อ่ะ โอ้โหมันมีความจุยส์ของตัวหมู เอ้ามองอะไรกันปากซอย
มองอะไรอะ
มองความกรอบ
เกิน เกิน เฮ้ย มองอะไรอะ
มองอะไรอ่ะ
มองความสวย
นึกว่าจะเล่นมองความกรอบ
ก็เองเล่นไปแล้วอะ เฮ้ย ดักกี้ได้ข่าวว่าเนี้ยไข่เป็ดนะ
อ้าว เป็ดกินเป็ด จะพูดอย่างเงี้ยใช่ไหมเออ เวลากินอ่ะ ฉันไม่สนใจหรอกนะเสพหนึ่ง มันเลิกเจ็บหรอ อ้าวเฮ้ย มองอะไรกัน
มองไร
แล้วเขามองอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ห่วงแต่คุยกับพวกเองเนี่ยน้ำซุปหายร้อนหมดละ
มา ลิกซาลังเลงขึ้นมา แล้วก็สุโขทัย
หรือเปล่า
จะเล่นกันอีกนานไหมเนี่ยเฮ้ยทางบ้านเขาไม่รู้จะฮายังไงละหลบเลี่ยงความฮาดูความอร่อยกันบ้างดีกว่านะคะ
หนังเป็ดมันชาอย่างเดียวเลย หนูนะโชว์ความอร่อยบ้าง จุ่มน้ำจิ้มนิดหน่อย เพื่อโชว์ความจุ้ยและจุ่มเข้าปาก พอหมูหมดก็ขโมยของนางดักตามแพ้
ไหน
เฮ้ย
พวกมันโชว์กันไปแล้ว ต่อไปตากี้เฮ้ยแม่หมู่บ้านรอฟังเสียงกรอบนะ ได้ยินกันปะ
เคนะจบนะ
อ้าวเอ้ย แล้วใครจ่ายตังค์อะ
เอาไปแล้วสิไม่ต้องทอน
ขอบใจ
ไม่ต้องร้องแล้วนะเพลงอ่ะ
จัดให้กี้ วันหนึ่งนักเดินเข้าป่าฉันเลยถามว่าดักจะไปไหน
ดักเลยตอบว่ากินหมูกรอบกับชาดำเย็น
เฮ้ย นี่ก็ให้จบเลยนะ
สนุกไหมครับ หนังสั้นภาษาตอน
ขายข้าวหมูกรอบน้ำชาดำเย็นสู้ชีวิต
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
ข้าวหมูกรอบและน้ำชุดละเท่าไหร่
สิบเก้าบาทเหรอถูกมาก
ให้ที่บ้านยังขายเถอะ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยครับ